ท่านสมาชิกผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า กรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ยเราให้ความสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจ เราก็ช่วยดูกันว่ามีเครื่องมืออะไรที่จะผลักดัน ให้เป็นรายได้เข้ามาในประเทศ เราก็มองในเรื่องของ foreign direct investment หรือเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ซึ่งสัปดาห์หน้าจะมารายงานท่านประธานกับทางท่านสมาชิกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยแหละครับ เรามีสินทรัพย์ที่มีมูลค่า เมื่อสักครู่นี้ทางคุณเมธวีได้รายงานว่า ประมาณคร่าวๆ ที่ดิน สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่เนี่ย มูลค่า ห้าสิบสี่ ล้านล้านบาท เป็นการประมาณเท่านั้น โดยอิงจาก ภาษีที่กรมธนารักษ์มีอยู่ใน ทะเบียนการประเมินมูลค่าทรัพย์สินเพื่อนำไปคำนวณทุนทรัพย์ครับท่านประธาน แต่ถ้าเอาราคาจริงๆนะครับ มากกว่านั้นเยอะ ฉะนั้นในการศึกษาในครั้งนี้ประโยชน์ที่จะได้รับ จะสามารถลดงบประมาณ มากมายให้กับประเทศไทยท่านประธาน จะสามารถตอบได้ว่าที่ดินส่วนไหนลุกล้ำ ป่าไม้ ลุกล้ำที่ สาธารณะต่างๆ การเปลี่ยนมือโดยใช้ดิจิทัลบล็อกเชนก็จะนำมา หรืออนาคตอาจจะมี เทคโนโลยีที่ดีกว่าบล็อกเชนก็เป็นไปได้ นะครับ ผมขอตอบเสริมท่านสวมานะ ปัจจุบันเนี่ยทางกรมธนารักษ์พยายาม เพราะว่าการจัดเก็บภาษี ประจำปี จัดเก็บได้ในระดับหนึ่ง แต่ในถ้าเกิดว่าเราสามารถผลักดันให้โฉนดที่ดินไทยเข้าระบบดิจิทัล ในเรื่องของการคำนวณมูลค่าที่ถูกต้องเป็นราคาตลาดณเวลานั้นๆ จะสามารถเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ กรมธนารักษ์เองในเวลานี้นอกจากเรื่องเกี่ยวกับ การคำนวณจัดเก็บภาษีแล้ว ยังมีกรมที่ดิน ซึ่งเมื่อกี้ท่านสวนิเวศและท่านสวนิรัตน์ได้กรุณาเล่าให้ฟัง ปัจจุบันกรมที่ดินได้มีการทำ Pilot Project หรือเป็นโครงการนำร่องในการโอนที่ดิน ต่าง ต่างสถานที่กันต่าง ต่างจังหวัดกัน เริ่มมีแล้ว ในอนาคต เพียง ดีดนิ้วครับท่านประธาน เราก็จะสามารถ ประหยัดเวลา มากมายในการที่จะต้องเดินทางไปทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดิน เพิ่มเติมไปมากกว่านั้นหน่อยครับท่านประธาน ถ้าเรามีดิจิทัล ที่ดินโฉนดที่ดินเป็นดิจิทัลเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยอีกมากมาย อยากจะให้ท่านเห็นภาพว่าเราสามารถเขียนแอปพลิเคชันในการส่งสินค้าเรื่องโลจิสติก ต่อไปเราจะมีเขาเรียกว่า eVTOL นะครับ Electric Vertical Take Off and Landing Vertical Take Off and Landing ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องมีคน เราใช้โดรนในการส่งสินค้า เราสามารถบอกพิกัดได้เลยว่าไปบ้าน พลเอกเกรียงไกร นะครับ มันก็จะไปส่งถึงท่านหน้าบ้านท่านเลย เป็นต้น ก็ขอฝากท่านสมาชิกไว้ครับ เรื่อง One Map เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญผมขออีกหนึ่งนาทีท่านประธาน One Map เนี่ยผมเคยไปเยี่ยมชม บริษัท ที่ทำแผนที่ ดาวเทียมของทั้งโลก เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ในแต่ละปีจะมีหน่วยงานของภาครัฐมาเยี่ยมเขา ชื่อบริษัท Esri อยู่ที่ซานฟรานซิสโก เดี๋ยวการประปาก็มาดูงาน เดี๋ยวการไฟฟ้านครหลวงก็มาดูงาน การไฟฟ้าภูมิภาคก็มานะครับ ป่าไม้ก็มา กรมที่ดินก็มา ทำไมพวกคุณไม่เอาแผนที่ไปทำ ซื้อไปเลยลิขสิทธิ์ไป แล้วก็ไม่ต้องเสียค่างบประมาณเดินทาง มาเยี่ยมชมสถานที่ของเขา ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ต่อมาพลเอกประยุทธ์ทำ One Map Project ของประเทศไทย ก็อยากจะขอท่านประธานและท่านสมาชิกครับ ที่ท่านให้กำลังใจคณะทำงาน คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจ เราสามารถทำต่อเรามีโรดแมปในการทำงานในในโอกาสต่อไปต่อเนื่องจากในเรื่องของโฉนดที่ดินดิจิทัล ก็อยากจะขอให้ทุกท่านได้ ให้ข้อมูลถ้าคิดว่ามีเรื่องใดที่จะเป็นประโยชน์ในการให้เราศึกษาในขั้นต่อไปนะฮะ ก็ขอบอกกับทางคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังได้ ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับท่าน